เอ๋เปิดใจหลังถูกรางวัลที่ 1 พร้อมเผยที่มาของเลขรับทรัพย์ก้อนโต ดวงเฮงมากครับ เอ๋เชิญยิ้มเปิดใจหลังถูกรางวัลที่ 1 พร้อมเผยที่มาของเลขรับทรัพย์ก้อนโตในวันนี้ เอ๋เชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังครับที่กลายเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่ 1 ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 จำนวน 1 ใบจากลอตเตอรี่พลัสรับทรัพย์เน้นๆ 6 ล้านบาท และก็ยังมีถูกเลขท้าย 2 ตัวอีก 22 ใบด้วย ล่าสุดน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ได้เดินทางไปที่บ้านเอ๋เชิญยิ้มด้วยตัวเองเพื่อนำเงินไปให้ แล้วก็มีการพูดคุยกัน ทางด้านเอ๋เชิญยิ้มนั้นเปิดใจว่าตัวเองนั้นเคยซื้อหวยมาเมื่อก่อนนี้ก็เล่นหนักมาก แล้วก็เลิกไปก่อนหน้านี้เพิ่งมาสมัครลอตเตอรี่พลัสเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง อยากจะเอาเงินมาทำบุญ สลากนี้ก็เพิ่งซื้อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ก่อนที่จะซื้อก็ไปไหว้พระที่ห้องพระ อยากจะเอาเงินไปซื้อผ้าห่มให้คนบนดอย เงยหน้าขึ้นมารู้สึกเหมือนพระที่หิ้งนั้นยิ้มให้ หวังแค่ว่าจะถูกเลขท้าย 2 ตัวซื้อไป 22 ใบ ขอทุนไปทำบุญ พอไปเปิดดูก็เห็นข้อความเด้งมาว่าถูกรางวัลที่ 1 ได้ 6 ล้าน คิดว่าคงจะเป็นข้อความที่บอกทุกคนว่ารางวัลที่ 1 คือ 6 ล้าน แต่ก็รู้แค่ว่าถูกเลขท้าย 22 ใบก็อุ่นใจว่ามีเงินทำบุญแล้ว จากนั้นก็ไปถามเมียว่าเขาบอกทำไมว่าถูกรางวัลที่ 1 ได้ 6 ล้าน เมียเลยไปดูถึงรู้ว่าถูกรางวัลที่ 1 จริงๆ ถึงดีใจกัน ผมบนบานไว้แล้วว่าถูกรางวัลที่ 1 จะไม่ให้ใครยืมเงินเลย โดยตอนท้ายได้พาน็อตนั้นขึ้นไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน แล้วก็ได้จับเลขขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคแฟนๆที่ติดตามอีกด้วย